ว้า ตอนนี้ ตกใจ ลมมันแรงวาร์ปมาเหมือนอีกโลกจริงๆ ซึ่งเราก็ต้องป้องกันโควิดด้วยช่วงนี้คือเราก็ต้องการไม่ตกนะครับ SPECSPACE อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบวันนี้ มาอยู่ที่ใช่ของน้องที่รักอีกคนหนึ่งอยู่กันมาตั้งแต่เด็ก และตอนนี้เป็นระดับแชมเปี้ยนเซเลบริตี้เชฟของเมืองไทย พิชญ์กาไชย โห ช่องนี้มีห้องของตัวเอง เป็นไง
ยังไงล่ะ
นี่คือคุณพิชญ์กาไชยครับกับที่
สวัสดีครับ
บ้านของเขาครับ นี่ SPECSPACE ขออนุญาตมาเยือนครับคุณพิชญ์ครับเป็นไง
คุณมาทำอะไรครับวันนี้
จริงๆแล้วรายการผมเนี่ย ก็คือจะไปอยู่ที่ใช่แล้วก็ไปที่ชอบ
อ่าถ้าอยู่ที่ใช่คุณต้องอยู่ใต้โต๊ะมา
<laughs> คุณพิชญ์อย่าเอาความจริงมาล้อเล่นดิครับ ซึ่งไม่เคยคิดว่าบ้านนี้มันจะเกิดขึ้นเหมือนกันนะ
อ่ะ ไม่เคยคิดเหมือนกัน เพราะว่า
เพราะปกติเราอยู่กันมาตั้งแต่เด็กนี่คือน้องรักกันมาทั้งผมคุณพิชญ์แล้วก็คุณฤทธิ์ผมก็จะไปที่บ้านเขาตลอดนั่นคืออาณาจักรรางน้ำของเขานั่นทั้งคอนโดของคุณมีสระว่ายน้ำมีสามชั้นแต่เรารู้สึกว่าผูกพันตั้งแต่ตอนนั้น
น้องในไส้
จนมาผูกพันอีกทีคือตอนที่ผมมีถ้ำของผมเอง พี วี Cave ใช่ไหม
ที่เบล
ตอนนั้นเราก็ช่วงแบบเหมือนใช้ชีวิตวัยรุ่นกันอะคือตอนนั้นแค่คิดว่าอยากจะมี private zone ของตัวเองเหมือนแบบเนี้ยถูกป่ะ
อ่าใช่ใช่
ซึ่งทุกคนก็ไปรวมตัวกันแล้วมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งว่าเฮ้ยเราชอบแบบไหนตอนนั้นของพี่คือชอบแบบอ่ะ vintage loft industrial ไปมันก็จะเป็นแบบ
Industrial อิด
ถ้ำๆดิบๆแต่ตอนนี้คือ
เล็กๆแต่ยุคนั้นมันก็เป็นเป็นเทรนด์ของยุคนั้นนะ
ก็ใช่ไงแต่ตอนนี้คือเราก็ต่างคนต่างคิดกันมาแล้วเราคือเป็นคนที่คุยกันบ่อยมากในเรื่องการดีไซน์เรื่องบ้าน
แต่พอเราเจอ คือเราชอบแต่งบ้านอยู่แล้วพี่เป๊กก็ชอบแต่งบ้านอยู่แล้ว
เออ
ตั้งแต่ที่ออฟฟิศที่รางน้ำ
เออ เออ
แต่ก็โค้งอยู่
แล้วมี art เออโค้งอยู่โกธิกอยู่โกธิกอยู่
ก็โค้งอยู่ ที่ร้านที่อารีก็โค้งอยู่ จนมาที่เนี่ยจนแบบจนเพื่อนเราหลายๆคนบอกว่ามึงแต่งกี่ที่อ่ะก็ดูมันรู้เลยว่ามึงมึงแต่งสุดท้ายมันกลายเป็นแบบ signature ไปแล้วอ่ะ
ถ้าเข้ามามันมี feel ของ Brutalist อยู่ซึ่งมีความเรียบมันมีความกลิ่นอายของอันโดะหรือว่า
อืม
แล้วเราชอบแบบไหนบ้างทำไมต้องเป็น Brutalist ทำไมถึงแยกมาเป็นสไตล์ของเราเองได้
เริ่มเริ่มจากว่าต้องมีห้องที่อยู่กับเราได้ไปจนตายโดยที่ไม่เบื่อเสือเป็นคนขี้เบื่อ
อืม
เห็นเฟอร์นิเจอร์สวยก็อยากซื้ออีก เพราะฉะนั้นโจทย์ในห้องนี้ก็คือทำ built-in ให้น้อยที่สุด เฟอร์ลอยให้เยอะที่สุด
อืมอืม
ก็เลยใช้โจทย์เป็นเป็น museum ห้องโล่งที่สวยงาม และเอางานไปแปะ
อืม
ห้องก็สวยขึ้นได้
อืม
วันหนึ่งเปลี่ยนเอางานใหม่เอา sculpture มาลง ห้องนั้นก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม
แต่อยู่ไปจนตายก็คือ timeless ถูกไหม
timeless design
timeless คือแบบเป็นสัจจวัสดุอะปูนเปลือยแบบนี้ก็ได้
ดู
จะเป็น
ไม้ก็ได้หินก็ได้
อิฐก็ได้ไม้ก็ได้หินก็ได้อะไรเงี้ยมารวมกัน
แต่ที่คิดไว้ก็คือเริ่มจากปูนก่อน ถ้าเบื่อลงขาว
เออเคยคิดเหมือนกัน
ก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม อีกสิบปีเบื่อปูไม้ พอปูไม้เสร็จ เบื่อไม้อีกสิบห้าปี ยกไม้ออกทำหินก็ได้อะไรเงี้ย เริ่มพอทำห้องให้เหมือนเหมือน museum
อืม
ก็เริ่มหยอดสี ชอบโซฟาสีเขียวอัน
เพราะความรู้สึกมันคืออะไรไอ้โซฟาสีเขียวมันมันให้ความรู้สึกหรือมันแบบติดกับภาพเราตั้งแต่เด็ก
ก็เลย โซฟาสีโซฟาสีน้ำน้ำตาลอะสมัยก่อนเราจะชอบมาก แต่เรารู้สึกว่าแบบตั้งใจวินเทจไปหน่อยวะ
เนอะ
มันตั้งใจแบบอีวินเทจวินเทจ
มันทำไมต้อง Chesterfield วะแล้วทำไมต้องแบบ
ทำไมจะต้องทำไมจะต้อง
ไอ้เลือดหมูวะเออ
เลือดหมูมันรู้สึกวินเทจไปหน่อย อยากจะให้ทุกอย่างมันน่ารักเดี๋ยวนี้แต่งบ้านไม่อยากแต่งบ้านสวยละอยากแต่งบ้านให้มันน่ารักแต่แหวว
อืม แต่ว่าที่มัน detail คือเนี่ย คนอย่างคุณพิชญ์กาไชยเข้าใจไหมเจ้าของสูท หกสิบสอง ที่ผมใส่นี่ก็ทั้งตัวนะฮะ
อ่าอันนี้ใส่ทั้งตัวทั้งทั้งทั้งตัว
นี่ผมเลยต้องใส่มาให้เกียรติเขานะครับ
อ่า
นั่นคือเป็นคนที่ detail มากไม่ว่าจะการแต่งตัวรวมถึง styling ของเฟอร์นิเจอร์ด้วย นี่มันไม่ธรรมดานะ หินอ่อนสีชมพูคุณหามาได้ยังไง
จริงๆ ที่โรงงานทุกคนมีหินอ่อนสีสีชมพูหมด แต่คนเขาไม่รู้ว่าใช้ยังไง
เออ เออ
ว่าก็เลยรู้สึกว่าเขียนแบบขึ้นขึ้นมา
เออ
ก็หาดูใน Pinterest แล้วก็เริ่มร่างร่างแบบเองคือใส่ไม้รองเฉยแต่แค่ใช้เยอะๆจับทองเหลืองเยอะๆให้ทองเหลืองมันไม่เงา
อืม
ดูเก่าหน่อยนึกออกไหม
อืม
ดูเก่าแล้วก็เก้าอี้ก็คือเริ่มจากเก้าอี้ที่บ้านก่อน แล้วก็มาซื้อเพิ่มนิดหน่อยเฟอร์นิเจอร์ที่บ้านเนี่ยเราจะทำคนเดียวไม่ได้เพราะว่า
อืม
เราเลือกสีเองมันจะใกล้กันมาก เราต้องมีแบบว่าแม่ เอาเอาเก้าอี้ไปหุ้มให้หุ้มให้หน่อย
เฮ้ย
เออแล้วสีความแม่มันจะแบบมันจะ off อะมันจะ off ทุกอย่าง
แต่มันดีนะเว้ย
ใช่เว้ยเพราะว่าถ้าเราตั้งใจแต่งบ้านแล้วให้สีมัน coordinate มันจะดูตั้งใจแล้วมันจะดูเชยเว้ย
แล้วก็ต้องไว้ใจแม่ด้วยเพราะว่า
ไม่เราไม่ไว้ใจเพราะเรารู้ taste แม่แล้วมันน่าจะ
แม่อะไร แม่เขาคือคุณน้าอ้อ คือทำงานอยู่แบบเกรฮาวหรือเพลย์ฮาวมาก่อน
มันมันน่าจะ feel feel
ซึ่งมันควรจะ taste ที่แบบ taste ดีตั้งแต่สมัยนั้นแล้ว
กลายเป็นอย่างนี้ไง แต่มันต้องมีจุดที่ให้สีมัน off เพื่อเพื่อให้บ้านมันดูเป็นบ้านมากขึ้น
เออเออ
ถ้าเกิดสมบูรณ์แบบจะกลายเป็นโชว์รูม
เพราะว่า อืม อืมอืมฉะนั้นก็คือความไม่สมบูรณ์แบบมันมีความสวยงามในนั้นอยู่ประมาณนั้น
ใช่
คือแบบในหัวมันจะสื่อสารด้วยตัวเองคงไม่ได้ แล้วเราจะเลือกใครที่เป็นเหมือนแบบสถาปนิกอะไรมาช่วยไหมหรือว่าจริงๆแล้ว
To design some- something
อ่า อันนี้ก็เป็นรุ่นน้องที่ทำ
เอ่ออยู่เชียงใหม่
อืม
ความละเอียดของที่ชอบเขาคือ เขาจะเอาแบบ
อืม
ความโค้งตรงเนี้ย
อืม
ยิงเท่ากับอันนี้
อืม
เส้นนี้โค้งมาจาก เก้าสิบ องศากับเส้นนี้ ออกแบบตามคานของที่นี่นะ ฝั่งนู้นเตี้ยกว่าฝั่งนี้ ถ้าฝั่งนู้นเตี้ยกว่าฝั่งนี้ งั้นฝั่งนู้นเป็น living แล้วกัน
อืม
เพราะมันได้รู้สึกมัน cozy หน่อย
อืม
พื้นที่เกือบสองร้อยตารางเมตรอย่างเงี้ย
อืม โหสองร้อยนี่มันหายากมาก
ใช่ เราจะเลือกคอนโดเก่า แต่คอนโดเก่าเนี่ยมีเป็นประมาณหมื่นที่
อืม
เราต้องเลือกคอนโดเก่าที่ไม่ไกลบ้านด้วย
อืม
พ่อแม่จะได้มามาได้
อืม แสดงว่าเลือกด้วยเอ่อจุดประสงค์นั้นก่อนถ้าถ้าจริงๆราคามันน่าจะมาก่อนนะ
ด้วย
มันมันปล่อยต่อได้คิดถึงการปล่อยต่อป่ะ
ราคา ไม่คิดปล่อยต่อ แต่ก็อยากขายอยู่
กลัวมึงไบโพล่าอย่างเงี้ย ต้องมีบ้าง
ซื้อไว้เอาให้ได้บิวที่ดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องขายต่อหรือไม่ขายต่อ
อ่า อืมยี่สิบห้าล้านไม่ขาย
นี่ไงกูเอากระเป๋าเดินทางแล้วเดินออกเลย คอนโดเนี้ยมันเป็นคอนโดที่ที่มีความฝรั่งอยู่มากๆ
อ่าอ่า
เพราะว่าเลี้ยงสัตว์ได้ด้วย
อ่าฮะ
ห้องใหญ่
อ่า
ลิฟต์ส่วนตัว
ได้ข่าวเพื่อนเล่นเยอะด้วยที่เนี่ย
อ่าคุณหมอแปมหนึ่งที่เหลือเราไม่พูดถึง
ยะ ฉะนั้นก็คิดว่าคุ้มแล้วที่พื้นที่
ที่นี่ที่นี่
กว้างสองร้อยกว่า
ตอนแรกจะไปซื้ออีกห้องหนึ่งข้างบนสองร้อยเจ็ดสิบ
อืม
แล้ว
แพง
ใช่ทุย <laughs> แวะมาดูตรงตรงนี้ก่อนแล้วก็ต่อเขาเล่นร้านหนึ่งเลยบ้าไม่ได้หรอกไม่มีใครลดให้ล้านหนึ่งหรอกผมลองไปถามดูก่อนตอนมาตอนสิบโมงบ่ายสองครึ่งบอกว่าคุณพีทพูดไปแล้วใช่ไหมว่าลดล้านหนึ่งเขาลดให้ล้านหนึ่งต้องซื้อแล้วนะ เรียบร้อยเหมือนแบบดวงมันมาแล้วสองร้อยเจ็ดสิบกูก็ไปเลยอดเลย
แค่เข้ามาห้องนี้นะ ก็ถือว่าในมุมเราคือแบบ
ก็โอเคมากนะ
เฮ้ยอิจฉาจังเลยอะวิวก็ว้าว แล้วก็คือมันได้พื้นที่กว้างอะ
ห้องสวย
สามารถ decoration ตรงไหนก็ได้ อ่ะ ไม่งั้นไปเจาะตาม detail ต่างๆดีกว่า
ไปดิ โซฟาอันนี้ของเอมที่เอมมือสองมาแล้วก็ไปหุ้มหุ้มใหม่อันนี้จะปล่อยต่อไหมเจ็ดแปดหมื่นไหม
มึงป้ายตรงนี้เลยเหรอ
ใครเอาบอกบอก อันนี้อันนี้ซื้อชนินเห็นมันเป็นรูปกระดุมอ่าลดเหลือสี่หมื่นอ่าแต่ราคาก็น่ารักอันนี้ของรุ่นน้องผมชื่อ
อ่ะไป ไปฮะ
Alexander and James ครับมัน curve มันเป็นโซฟาโค้งไง set up โซฟาโดยการที่นั่งตรงกลางให้ดูทีวีตรง และที่เหลือค่อยมาตี
อืม
built-in เพิ่ม
แต่ตอนการ
แต่นี่คุณคุณลืมไหมวันวันอาทิตย์ก่อนลืมไหมวันอาทิตย์ก่อน
พีท พีทเดี๋ยวเขาก็ใจผิดกันจับฉลากตอนแรกกูกะจะเอามาเล่นมึงซะหน่อยมึงเล่นกูก่อน
ฟังก์ชันที่ใช้คือห้องนอนเล็กห้องแต่งตัวใหญ่ห้องครัวใหญ่โซฟาเฉยๆเพราะไม่ได้ใช้อันนี้ก็
โต๊ะ เออ ห้อง เออ
podium library
ก็ต้องมีของแบบนี้หน่อยของแบบให้มันรู้สึกว่าวาไรตี้วาไรตี้
อันนี้ที่ใช้ของไทยทีวีก็เหมือนกันทีวีเป็น Samsung The Frame ที่ทำขายเอง เพราะว่าจริงๆแล้วขาของเขามีขายแต่ขาเขาก็ราคาเท่าประมาณครึ่งหนึ่งของทีวี
มุมนี้กับมุมนี้ทำไมต้องวางของระเกะระกะแบบนี้ทั้งที่มันก็มีพื้นที่โล่งๆหรือทำอะไรได้
อันนี้รูปนี้ตอนดีไซน์ควรจะอยู่ตรงนั้นวัดผิดไซส์ไงเหี้ย
มีร่องโค้งอยู่อ๋อที่ควรจะลงนู้น
ก็เลยไปโดนชนินมาอีกรูปหนึ่งไอ้นี่ก็เอาของที่เก็บมาจากที่ออฟฟิศมาไว้เพราะไม่มีห้องห้องไม่มีที่เก็บไอ้นี่ก็ตอนแรกว่าจะเอาไว้ห้องน้ำแม่ซื้อมาเนี่ยของแม่อย่างเงี้ยมันจะเป็นภาษีมันจะเป็นอย่างเงี้ยและอันเนี้ย
นี่พลาดอยู่ อืม ก็สะดุดดีอ่ะเออนี่ก็สวยนะ
โคมไฟตอนแรกอะแปะห้อยจากเพดานลงมาเกะกะสายตาว่ะพี่ก็เลยบอกช่างว่าพี่กลับหัวทำตูดให้หน่อยแล้วกลายเป็นโคมไฟที่ออกแบบเองใหม่
เออจริง เออ ดีว่ะอ่ะห้องน้ำ
อ่ะ ห้องน้ำห้องน้ำตอนแรกต้องควรจะต้องเป็นหินขัดหมดเลยหุ้ยสมัยก่อนหินขัดเท่มากแต่หินขัดเนี่ยบอกเลยว่าถ้าช่างไม่โปรเนี่ยหินขัดมันแตก ก็เลยเริ่มใหม่เพราะว่าหินขัดมันแตกแล้วเราไม่ happy เราก็เลยบอกว่าทำอะไรก็ได้ที่ห้องเรียบมากที่สุด
แล้วมึงไม่
ก็เลยไปหาตัว epoxy มาแต่ epoxy ข้อเสียคือ epoxy ไม่สามารถทำกำแพงได้เพราะ epoxy เป็นของเหลวฉาบปุ๊บแล้วมันไหลลงเราก็เลยหาวัสดุที่มันสีเดียวกันเป็นหิน
อืมอืมอืม
หิน brush
ถึงว่าแม่งเนียนกว่าอีพ็อกซี่อีกอะ
พ่นเอาพ่นเอาเนี่ย
เงามาก
แล้วพอนี้ก็เลยรู้สึกว่าไหนๆจะเล่นแล้วก็เลยทำห้องให้มันมันกราฟิกหน่อยอ่ะเพราะว่าด้านในอ่ะมันเป็นที่อาบน้ำ
อืม อืม
เดี๋ยวมันเปื้อนคราบสบู่
ถ้าขาวทั้งหมดมันก็เห็นชัดอะ
อืมก็เลยเอาสีนี้ตามตัด
อ๋อก็เป็นขาวตัดดำ
แล้วตอนแรกเนี้ยก็เป็น top top หินขัด
อ๋อ
ก็เลยเอา top แกรนิโตมา
อันนี้เหมือนกันนี่คือไอเดียจากไหน
เพราะว่าอันนี้คือเป็น ไอเดียจากห้องห้องที่เป็นท่ออยู่แล้วเขาต้องทำอยู่แล้วห้องที่เป็นท่อ ตอนยืนฉี่เนี่ยที่มัน luxury จัดๆมันฉี่เสร็จมันยืนแล้ว
เดี๋ยว อ๋อว้าวหน่อย
อ่าใช่ของแพงทุกอย่างเอาไว้ห้องแขกของถูกเอาไว้ห้องตัวเอง
แล้วสุดท้ายแขกก็ไม่ต้องนอนโซฟาหรอกแม่งนอนในห้องน้ำนะเพลิน
แล้วห้องนี้ก็ซ่อนไว้เก็บของ
เพลิน เก็บของได้อยู่แล้วก็เป็นตู้ซักผ้า
ซักผ้า
แล้วก็ที่เก็บของ
ซักอบในตัวแล้วก็
และ
ระเบียงขยายมันไม่ใหญ่พอสำหรับเราขยายระเบียงเพิ่มเราไม่อยากให้เห็นคอมเพรสเซอร์แอร์เพราะมันอุบาทเราก็เลย
แล้วทางแก้คือ
ทำกล่องให้เป็นจอทีวีแล้วเราก็มีโปรเจคเตอร์โต๊ะกินข้าวนั่งดูทีวีตรงนี้ได้ยิงโปรเจคเตอร์เข้านี่ได้
ปรับอะไรที่มันใช้ไม่ได้ให้มันใช้ได้
อืม
สิ่งที่แบบเดินมาหาอย่างแรกคือแบบ
โอ้โหวิวดี
ตึกตรงนี้สองอันแล้วแม่งโค้งลงเนี่ยตรงนี้แม่งโคตรสวยพอดีเลย
แล้ว
ฉันอยู่นี่แม่งเพลินมากเลย
เขาไม่สามารถเพราะฉะนั้นเราก็จะได้วิวขนาดพาโนรามา
อันนี้ชอบมากจริงๆที่อิจฉาห้องมันคือนี่เลย วิวแม่งสุดยอด
ยอดจริง
แต่ที่สุดยอดกว่าคือวันนี้เราจะได้ชิมฝีมือแชมป์เซเลบริตี้เชฟเมืองไทยครับนี่ครับคุณปิ๊กอันนี้ทำไมมันเท่จังเลย
มึงเจอกูอุ่นเกาเหลาเนื้อให้กินแน่
โอ้โหกูกินตั้งแต่เด็กแล้ว เราต้องการตีกรอบเราอยู่อยู่ในห้องกระจกเนี่ยเหรอ
ส่งรูปไปว่าอยากได้ Ralph Lauren ที่เป็นของ
แล้วรับอ่า
Vintage
วินเทจ
Workwear Workwear
อืม
ก็เลยส่งรูปช็อปไปบอกว่าอย่างเงี้ยอยากได้เหมือนช็อปเลย
เออทางนี้เลยป่ะ
ไฟสปอตไลท์เฮ้ยแล้วเราก็ทำสูตรบอกขอราวเยอะๆเสื้อผ้าเราเยอะมากแล้วก็ไอ้เชี่ยมีผ้าที่โซด้วย
มึงทิ้งตรงนี้เพราะอันเนี้ยมึงก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วเป็น bathtub หรือถังขยะวะเนี่ยแต่ตอนแรกมาคือ
มันเกิดจากฟอร์มห้องเดิมและตรงนี้เป็นห้องน้ำเมเพราะฉะนั้นเขามีท่อน้ำอยู่แล้ว
อ๋อ ฉะนั้นมันก็เลยท่ออยู่แล้ว
แต่ตอนที่เขาออกแบบมาเขาให้มองออกแต่เพิ่งเปลี่ยนใหม่ว่าเดี๋ยวจะไปซื้อท่อใหม่มาแล้วกลับหัว แล้วเพิ่งติดปลั๊กใหม่เดี๋ยวตั้งทีวีนี้ตัว
โธ่
ฮ่
โอ้โห
โอ้โหจะได้ใช้สักกี่ครั้งอีเปรต
โอ้โห
โอ้โห
พอ lighting
อันนี้ก็ไปรองเท้าห้องแต่งตัว
นี่ก็โชว์หลุยให้มันดูลาบหน่อยเพราะสีมันได้อยู่สีไม้มันรับอยู่
ไม่หรอก ของมันเหลือไอ้เหี้ย
โอ้
เย็ดก็
ย
คนเกลียดกันหมดแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เจพีทเจพีท
ราวกางเกงที่ที่
เอ้ยนี่นี่นี่อันนี้ดี
ที่บ้านที่บ้านจะต้องมีสมัยก่อนจะซื้อราวที่แขวนแขวนตะหลิวอะที่ฝังกับครัวแล้วพอย้ายมาอยู่เนี่ยเรายังไม่ได้ทำแล้วเราลืมก็เลยมาแอบซ่อนไว้ตรงนี้ได้
อันนี้ดี อืม อย่างนี้ดีกว่า พวกเสื้อหรือกางเกงอ่ะที่เราพับตามชั้นน่ะมันยับแต่แบบนี้มันไม่ยับแล้วตรงเนี้ยตัวนี้
มันง่าย ห้องทำงานเล็กๆก็จบดนตรีก็เลยโดนบังคับต้องทำทำเพลงทำเพลง
อ่ะจริงๆอ่ะซึ่งสวยนะมันดู
แต่ก็ต้องมาเจอข้างบนเพราะว่าแม่ยกพาเข้ามาแล้วบอกแม่ลูกหิ้งพระอยู่ไหนลูกเอ้าไม่มีกูต่อเติมแม่งเลย
ได้ได้ทำสักเพลง
เฮ้ยผมทำจะเสร็จเพลงที่สองแล้วเดี๋ยวปล่อยทีเดียว
เฮ้ย
คุณว่าว่าไป
สนใจแบบศิลปินเพิ่มเติมมาในเอ่อค่าย Six Well ไหม
ก็มาดิ
นี่
อันนี้ห้องนอนครับซ่อน
อ่ะนี่ซ่อนอยู่นะง่ายโล่ง
เล็ก
Simply but the best
ก็คือเตียงดีทีวีดีที่ชาร์จเยอะๆ
เพราะตรงนี้ก็ดีว่ะแสงมันอยู่ได้ทั้งวันเหมือนกันนะไม่ร้อน
ใช่ไม่ไม่ร้อนเลยไม่ร้อนเลย
ไม่ร้อน แล้ววิวดีมุมกว้างมาก
ใช่ ห้องนอนเล็กๆคือเราเซตห้องนอนเล็กเพราะเรากลัวผีหลอกไงห้องใหญ่ใครมายืนอยู่ปลายเตียงหน้าประตูก็ดูฮวงจุ้ยมา
เฮ้ย
ก็ต้องต้องมี standing lamp เขาบอกเปิดไว้วันละแปด แปดชั่วโมง
เออ
ขอขอสีแดงโทนนี้หน่อยทำไงดีวะแม่งมันไม่สวยเลยอะ
อืม
ก็เลยไปเจอหินสีแดงเว้ยอันหลังคือสีแท้มันจะสีเงาเห็นป่ะแต่พอกลับด้านหลังเฮ้ยเหี้ยข้างหลังสวยสวยข้างหน้าอีกก็เลยเอาข้างหลังออกออกมาข้างหน้าแล้วก็อันนี้ก็เลยเปิดไว้
ได้ทั้งวัน
ทั้งวันทั้งวันทั้งคืน
เป็น แอล อี ดี ไม่เปลืองไฟ
ใช่ใช่
นี่คือห้องนอนของคุณพิชญ์กาไชยนะครับ
คุณลองใช้นี่สมัยนี้ผมใช้
มุมโปรด
Google Smart Home ทั้งทั้งหมดแล้วนะ
เฮ้ยที่พูดไปไหนเราพูดสิ
Hey Google turn on the bedroom ที วี
ไหนวะ
Alright, activating the bedroom T V.
เปิดได้ทั้งหลังปิดม่านสั่งทุกอย่าง
Netflix man <laughs> Open Netflix Hey Google อ๋อต้องคุยกับ Google เขาก่อน Open Netflix
Try saying that again.
<laughs> รีโมทอยู่ไหน Shut down by Google นี่คือห้องนอนคุณพิชญ์กาไชยแต่จริงๆแล้วมีอีกหนึ่งห้องนอนแขกผมก็มาบ่อยเพื่อนก็มาบ่อยฉะนั้นก็เดี๋ยวจัดของขวัญต้อนรับห้องใหม่ให้คุณพิชหน่อยละกันไป
ว่าอะไร
นี่คือเตียงใหม่ให้คุณ
อ๋อ
จริงๆก็คือให้ผมนั่นแหละ
ก็เห็นคุณชอบนอนใต้โต๊ะไง แต่อย่างแรกเตียงผมคุณขโมยไปไหนแล้ว
ไป ผมไปจัดอยู่ข้างหน้าแล้ว
ฝากฝากขายได้เลยได้ไหม อันนี้เอาวางไว้นี่เลย
หมอนตัวยู
อ่า
ผมบอกเลยว่าคุณชอบอะไรชอบดู iPad ดู MasterChef ของคุณเป็นไงนี่ของ Komfy หมอนด้วยหมอนตัวยูด้วยฟูกด้วย นุ่ม
Memory Foam
เฮ้ยเราไม่รู้อ่ะ
อ้าวเคยใช้
เฮ้ยบ้าบอ
เคยใช้แค่แค่หมอนแต่เขาบอกว่าเหยียบแล้วอีกฝั่งหนึ่งไม่ค่อยรู้สึก
มึงไม่เคยดูโฆษณาเตียงไงที่ที่ที่แบบมีคนกระโดดอ้าวไม่รู้สึกกันดิไม่รู้สึกกันดิเป็นไง
โอ้โห เคยเห็นว่าเขา test คือเอาแก้วไวน์วางแล้วกระโดดเต็มเตียงไปหมดเลย หยอก
แต่แต่ดีดีดีนุ่มนอนได้คือแบบ memory foam อยู่ข้างบนไง
อันนี้ทิ้งทิ้งไว้ที่นี่ป่ะครับอันนี้
ก็ให้ไปไง
จริงๆฝากเตียงอันเล็กไว้ใต้ใต้โต๊ะสักอันได้ไหมครับ
เดี๋ยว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  ให้อยู่ในห้องนอนแขกเถอะ แต่ว่าอ่ะถ้าพูดถึงดีไซน์ห้องเนี้ยคือจริงๆทำไมโทนมันสีขาวมันต่างจากไอ้ห้องอื่นไงทำไมต้องการ
ห้องนี้อยากให้เหมือนซันโตรินี
เฮ้ยบ้าบอ
อ่าที่ชะอำ
เดี๋ยวที่กรีซ
อ๋อ คือให้เหมือนมา vacation จริงๆไม่มีตู้เสื้อผ้าให้แขก
เออไม่มี
มีแค่ที่วางแห่ใครขโมยกู ที่ที่วางกระเป๋าเดินทางนี่ไง หินผมก็ใช้ผมไปซื้อหินอ่อนมาใช่ไหมอันนี้ผมก็ไปเดินดูแล้วมันมีปีกตรงมุมที่มันหัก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 
เออ
ก็คือถูกกว่าด้วยแล้วก็เท่เท่กว่าด้วย
จริงป่ะ
ใช่
ก็เลยมาเป็นหัวเตียง
อ่าปกติที่ซื้อพวก Ralph Lauren มัน
แพง
ใช่
เน้นแบบนี้
ใช่
ถูกแล้วก็ได้
และดี
feel ของซันโตรินีด้วย
ใช่อันนี้ก็คือขัดเหมือน
อย่างนั้นแต่
ปูนปูนผสมกาว
เออพอจับแล้วมันจะแบบผิวนวลๆอะไรเงี้ย
นวล
นวลมาก
อันนี้ตอนแรกตัวกระจกทรงนี้มันไม่มีหาตอนแรกจะติดฟิล์มที่กดปุ๊บแล้วมันเป็นฝ้ากดปุ๊บแล้วมันใสอ่ะ
บ้าบอ แพง ไม่ครับ
อันนี้เป็นกระจกลอนในออฟฟิศใช้กัน
เออ
ห้องผู้บริหารฮะ
เหมือนต้องการความ private แต่ก็เห็นเงาเงาเงาผู้บริหารแต่ดีห้องห้องขาวก็เหมาะกับเอ่อฟูกขาวๆ
อ่านิดหน่อยอ่าก็ อ่า
เห็นไหมผมให้มาแล้วแต่นี่คือของ
อ่า
mock up ของจริงคุณแมวนี่
เอา
แด่รายการ Spec Space ของเรา
ไอ้เหี้ยให้บาทเดียวเหรออ๋อ
ไม่หนึ่งแสนบาทจาก Komfy ช็อปอยู่หลังเอ็มคอเทียนะครับผมเป็นไง
รายรายการคุณเริ่มเหมือนรายการช่องสาม
<laughs> มันต้องเอาแบบนี้ดูภาพแบบจริงจัง
มีจักรยาน แอล เอ ไหม
<laughs> นี่ Komfy ดีสุดแล้วอ่ะ
คุณเลยไม่รู้เรื่องเลย
เฮ้ยยังไงมันเป็นของอะไรดี
เนี่ยหมอนแบบโรงแรมอันเนี้ยเป็นหมอนสำหรับนอนตะแคงข้างแล้วก็นอนแบบตรงได้มันคอมไบน์สองอันอันนี้
เฮ้ย
นอนตรงอันนี้ ไม่ต้องนอนแล้วไอ้เหี้ยอะไรอะไรวะเนี่ย อะไรวะ
เฮ้ย
ผมทำกันบ้านนะคุณกะช้อปปิ้งเมื่อคืนอยู่
เอา
มึงส่งแค่มึงส่งแค่ตอนรับมาวะหน่อยวะ
เอาเลยรู้เหรอ
ก่อนนอน
แต่นี่ดีคือพวกไรฝุ่นมันก็ไม่มีแล้วก็คือถ้ามึงนอนไม่ปวดหลัง
คุณมึงก็เวอร์ไป มึงก็รายการทีวีไป
เอาเป็นว่ากูเป็นห่วงแล้วกันมึงปวดหลังกูก็ไม่อยากให้มึงปวดหลังแค่นั้นนะ
ไป
Soon after.
หมอนแบบนี้เรียกว่า Hotel King เป็นแบบ firm สำหรับผู้ชายรูปร่างใหญ่คล้ายโอ๊ตปราโมทหรือว่าใหญ่กว่านั้นนี่แบบ firm แต่ถ้าอยากจะได้นุ่มยวบ นี่ Comfy มีหมด โอ้โหเป็นไง ฟุบแป๊บเดียวแป๊บเดียวเปรม comfy comfy เลย แล้วบอกเลยว่ามีแจกไม่ว่าจะเป็นแบบ firm หรือแบบนุ่มยวบนะครับแจกในเพจ SPECSPACE นะครับก็เดี๋ยวไปดูกติกากันได้นะครับส่วนนี่เห็นไหมหมอนแบบนอนตะแคงหมอนแบบตัวยูดีๆทั้งนั้นไม่แจกไปหาซื้อเองดูเพจ Komfy เขานะครับ Very good หลักๆในโซนครัวเนี่ยคือมาเป็นแบบฟังก์ชันแรกเลยว่าที่อยากทำ
ใช่แล้วทุกวันนี้ใช้ชีวิตก็คือใช้ชีวิตในครัวเยอะเยอะเยอะสุด
แต่ว่าการแข่งคือเราก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นแชมป์เหรอ
ก็ประมาณนั้นแหละ
พ่อแม่เขาทำอร่อยแต่พ่อแม่เขาแล้ว
ที่บ้านทำอาหารอร่อย
แล้วทำไมมันมาใส่สเต็กเองมาใส่ฝรั่ง
เราชอบกินเนื้อไง
แต่วันนี้ไม่ได้ทำให้เนื้อให้กินนะ
ไม่ทำ
เฮ้ยหัวกุ้งเหรอ
แพง
แล้วมึงกุ้งไม่แพง
กุ้งไม่แพงใช้
แล้วมึงรู้ไหมว่าพี่ที่มึงรักตั้งแต่เด็กเนี่ยแพ้กุ้ง
เจอ
แพ้กุ้งแล้วปากมันจะเบิร์นมันจะคันหัวกุ้ง
วันนี้ทำอาหารจีนให้ให้กินเคยกินล็อบ lobster bisque ใช่ไหม
อ่า
อันนี้จะเป็น bisque จีน เป็นซุปจีนที่เป็นซุปหัวกุ้งจีน เสิร์ฟคู่กับเส้นใหญ่ซอส เอ็กซ์ โอ แห้ง
ใครแพ้กุ้งก็กินได้
เหรอ
แค่เข้าโรงพยาบาล เดี๋ยวดูของมันดีของมันดี
ทำเองทำเองทำเอง ซอส เอ็กซ์ โอ เนี่ย
อะไรยังไง
ประกอบด้วยห้า ห้าอย่าง
มี
กุ้งแห้ง ปลาหมึกแห้ง กังป่วยกังป่วยคือหอยเชลล์แห้งแล้วก็หอมกับกระเทียมปั่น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 แล้วก็เจียวทีละอย่างนี่เราก็ add
อ่ะตอนนี้มาแล้วแห้งไอโอแห้ง
add งาดำไว้
เฮซียซัมโบซีดาคานาเน
ไปมึงไปนั่งรอต้นไป
เฮ้ย
แล้วก็จาน้
โอ ย
จานแช่เหรอ
ได้รับเกียรติอย่างยิ่งครับ
อันนี้ถ้าเกิดมีแข่งสักวีคหนึ่งในรายการเจออาหารจีนผมเนี่ย
ในรายการเขามีขิงเยอะขนาดนั้นเลยครับ แต่ผมขอลอง
เป็นนัวนัว
ถ้าเป็นแบบเบสมันมันจะละมุนนะนะเป็นละมุนแบบ
อ่าอันนี้นัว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 เผ็ดเผ็ด
ละมุนกุ้งอะ มาที่แบบ
อืมอืมตาเบลออร่อยอร่อย ตาเบลอ
เนี่ยไม่น่าเชื่อแชมป์ยังชมของตัวเองกูรู้จักมึงมานานนะเหมือนเดิมเลยมึง อ่ะถ้าคิดว่า มึงเป็นแบบเชฟเอียนหรืออะไรที่ในรายการเขาจะบอกว่าอะไร
พี่ครับ เชฟว่าจานนี้ สมบูรณ์แบบมากครับ
คืออันเนี้ยคือมันเป็นแบบเส้นใหญ่ที่เรากินแล้วมันจะมีไอ้ crispy ของไอ้เนี่ย
ของความกรอบของ เอ็กโอ แห้ง
ไอ้กรอบ เอ็ก โอ แห้งอ่ะอร่อย
อืมทานคู่กับซุปเป็นไงบ้างครับ
อืมดีมาก
อืม
ตอนนี้ปากกู burn หมดแล้วเนี่ย <laughs> ผมว่าสมบูรณ์แบบ
เฮ้ยคุณไม่สมบูรณ์แบบคุณว่าลิ้นจระเข้แล้วผมแชมป์
ผมดีใจนะครับผมดีใจที่คุณมีวันนี้ครับ
<laughs> ชอบเปล่า
นี่คือที่ใช่ของเขาในที่แบบเฮ้ยรังสรรค์มาผมเชื่อว่าทุกคนต้องชอบบ้านนี้ยังไม่ถูกเปิดเท่าไหร่ก็ถือว่าขอมาก่อนมันสวยมากจริงๆแล้วก็มีสไตล์ของตัวเองแล้วก็เป็นสไตล์พิชมากแล้วก็วันนี้คือโชคดีมากกว่าที่ได้มา เจออาหารที่ใช่ด้วยบ้าบอรอติดตามแล้วกันว่าพิชญ์กาไชยจะไปสายไหนบ้างแต่บอกเลยว่าวันนี้ผมก็มาที่ใช่แล้วก็ถือว่ามาที่ชอบมาก อ่ะ
วิวลอง
ครั้งหน้าจะไปอยู่ที่ใช่ไปที่ชอบที่ไหนติดตามครับ SPECSPACE ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กระดิ่งกิ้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 งได้นะครับกับ SPECSPACE อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบครับ